ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เอาจริงอะ
จริงๆเดี๋ยวตรงนี้ผม ตัดสินให้แล้วกันเพื่อจะได้เป็นธรรมกับฝั่งเราด้วย เพราะว่า ฝั่งเขาเองก็ผิดแหละตอนที่เขารู้ว่ามี story แต่เขาก็ยังไปทำตัวไม่โอเคกับแก๊งอื่นตรงนี้เขาก็ ควรจะมีบทลงโทษอะไรแหละ
ครับ
จริงครับจริง
ฮะ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนคือตามจริงอ่ะผมไม่ได้อยากจะมีเรื่องแบบอะไรกับคอลินเฟิร์สเลย ผมถึงเรียกมาคุยเขาเข้าใจ feel ไหมนึกภาพตามเขาแบบโดนเรียกไทยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ยังมาโกหกผมอีกก็ผมก็ถามแบบถามสองสามรอบอะว่าแน่ใจใช่ไหม อะไรเงี้ยเขาบอกว่าใช่ครับใช่ครับ ทั้งที่เขาก็บอกว่าเป็นพ่อเขาต่างเมืองอะไรเงี้ย อีกคนก็ นั่นแหละครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับนี้ นะครับ
ครับกะลาม เกิดอะไรขึ้น
เอามาถ่ายกล่องซ่อมครับ
อุ้ย ไถของเลยเหรอ เรื่องมาจากฟักทอง กิจกรรมมันจบกิจกรรมมันจบแล้วถ้าเขาขอกล่องซ่อมไม่เกี่ยวกับกิจกรรมแล้ว ถนนคำ
คอลิเฟิร์สมาแล้วพี่
ครับ
ซาโบอยู่ไหมเอ่ย
ครับผมอยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปคุยข้างในก็ได้
เอาไปเพิ่ง
เราต้องไปด้วยปะ
ซะแล้ว
ครับ
ผมต้องไป
พี่
หรือว่าเรียก
เชิญเข้าไปเลย โอเคเข้าได้เลยครับเข้าได้เลย เชิญด้านในเลยจ้ะ
เข้าทางไหนวะ
บอกเขามาก็ได้นะลุงกูอะอย่างเงี้ย
เข้าไปทางไหนวะ
บอกเขามาก็ได้นะ
อ๋อ
โอเคนะ
ไม่เคยเข้าสภาสักทีเฮ้ยอันนี้คือชุดสภาเหรอเท่จัง ขาวดำแดง โอ้ยืนโคตรเท่เพิ่งเข้าสภาครั้งแรก
เรื่องอะไรกันมาเอ่ย
อู้อย่างเท่
ครับเรื่องที่ผมเล่าให้สภาก็คือเรื่องที่โดนไถ่ของซ่อมครับที่เขามากับประชาชน
แล้วยังไงครับหลังจากนั้นหลังจากไถแล้วก็
ก็ประชาชนก็บอกผมมาหน้าแลนผมก็ ไอประกาศเรียกแก๊งคอลิเฟิร์ส แล้วให้ไปเจอที่แข่งรถอะครับผมก็ถาม ว่า มีเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยถามคอลิเฟิร์สอะครับเขาก็บอกว่า ประชาชนเป็นคนพูดอะไรเงี้ย
อะไรนะครับบอส
มุมฝั่งคอลินเฟิร์สครับ เรื่องเป็นยังไงครับ
ก็คือ ผมนั่งไปกับประชาชนคนนั้นถูกไหม แล้วก็เขาเอาไปชน รถ300 โลของอีกฝั่ง ฝั่ง kyosuay อะครับขับถูกเลนถูกแล้วแต่ว่า คนนั้นอะขับผิดเลนเองคนที่ขับอะ เขาก็ไปขอของซ่อม พอฝั่ง kyosuay ไม่ให้ใช่ไหมครับเขาก็เลย เดี๋ยวเรียกคุยหน้าแลนหน่อยเขาพูดแบบเนี้ย
อืม
ใช่
ก็คือถ้าเป็นละเอียดหน่อยก็คือประมาณว่าเขาขับผิดเลนมาชนรถน้องผมครับแล้วก็ขอของซ่อมหน่อยครับรถผมพังน้องผมก็พังครับผมขับถูกเลนนะขอด้วยได้ไหมเขาบอกไม่มีให้ครับแล้วก็ถามแก๊งอะไรเขาผมแก๊ง KS ครับเฮ้ย kyosuay ครับเคครับมันเจอหน้าแลนครับพูดประมาณนี้ครับแล้วก็มีซาโบนั่งข้างๆถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับน้องผมก็มีคอลินเฟิร์สนั่งมาด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแบบเฮ้ย จริงๆก็อย่างที่บอสบอกใช่ไหมว่า
ผมพูดแล้วนะครับ
ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะแบบว่าเอ้ยคนห้ามหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่อะไรเงี้ยป้าอะไรเงี้ย
ผมพูดแล้วนะผมพูดแล้วนะ
พูดว่าอะไรครับตอนนั้น
บอกว่า ป้าผิดนะ ถามคนหัวเขียวนะครับ ว่าผมพูดหรือเปล่า
พูดไหมกล้วย
พูดครับแต่พูดแค่นั้นเลยแบบป้าผิดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคุยกับใคร
โอเค ทีนี้ ระหว่าง KS กับคอนเนี่ยเรามีจุดไหนในการเจรจาตรงที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคไหม kyosuay
คือตอนแรกอะครับคือตอนแรกคือผมก็เรียกซาโบมาคุยส่วนตัวใช่ไหมแล้วซาโบก็บอกว่าเป็นป้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้าต่างเมืองถูกไหม
ตอนไปคุยที่แลนด์อ่ะ เขาอะพยายามโกหกถูกไหมไอคน คนนั้นอ่ะ
อ่า ก็คือตอนแรกเนี่ยนี่แหละตอนแรกอ่ะพี่ถามแล้วว่า มั่นใจใช่ไหม ซาโบก็บอกว่ามั่นใจว่าแบบไม่ใช่ป้า เพิ่งเจอกัน อันนี้มาบอกเขาโกหกพี่ก็ถามแล้วว่ามั่นใจใช่ไหมตอนนั้น
อันนี้จริงไหมครับ
คือถามสองรอบอะสามรอบสองสามรอบอะถามว่ามั่นใจใช่ไหม
ผมนึกว่าถามว่าเขาเป็นป้าผมหรือเปล่า ผมนึกว่าถามแบบนี้ ผมก็เลยบอกว่ามั่นใจ
แต่คนนั้นก็บอกว่า บาเพิ่งมาเจอแล้วขอให้เราเรียกป้าเฉยเหมือนแบบพยายามโกหกอะ ถูกปะ
งงว่ะเปิดเพลงดีกว่ามั้ง นี่กินอิ่ม
คือตอนแรกที่เรียกมาคุยอ่ะไม่ได้อยากจะมีเรื่องถึงสภาหรือว่าอยากจะตีเลยเอาตรงๆอะกับคอลินเฟิร์สครับ
กินอิ่มอยากจะหลับได้เนี่ย
เราก็เจอตอนนั้นเจอกัน ไอ้ training อะจำไอ้ใน Warzone จำได้ไหมที่หน้า Warzone อะ
ใช่ครับพี่ใช่
เออก็น่าจะคุยดีน่าจะไม่มีอะไรอะไรเงี้ย ก็มาโดนตั้งเรื่องอันนี้อีกหลายๆเรื่องเรื่องเก่าอีก สะสม
เรื่องเรื่องเก่ามีมันมีอะไรบ้างครับพี่เรื่องเก่า
ไม่ไรเดี๋ยวเอาคุยเรื่องนี้ก่อนก็ได้
ก็คือเราแบบว่าคอยตามไปกับคำพูด คือเราก็ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมที่แบบ ประชาชนคนนั้นเขาเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงกับฝั่ง kyosuay เราก็ตอบ รับคำไปถูกไหมว่าใช่ใช่
ก็ประมาณนะครับ ลองเอาประชาชนคนนั้นมาคุยไหม
อืมถ้าตามตัวมาได้ก็ดีครับตามมาเลย
จะยาวนะครับสภาบอกก่อน
คือตอนแรกผมเรียกมาคุย แล้วเขาพูดแบบวนมากเลยอ่ะผมก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคุยกับ CON ดีกว่า น่าจะคุยง่ายกว่าแต่ถ้าเอามาผมว่าเขาน่าจะปั่น
จริงๆถ้าเขากล้ามาปั่นต่อหน้าสภาผมก็ อยู่ที่ kyosuay แล้วแหละว่าอยากทำไงกับเขาอะ
ครับ
จริงๆ kyosuay เลือกที่จะจัดการเขาตั้งแต่ตอนที่เขา ก่อกวนเราได้ตรงนั้นเลยนะ
ครับแต่นั่นแหละผมก็สุดท้ายผมก็เรียกคุย
อืม
ก็แบบอยากคุยมากกว่าอยากคุยแบบคุยดีๆมากกว่า ไม่อยากมีเรื่อง
โอเค อ่ะผม พอมองภาพออกแล้วแล้วตอนนี้อะ
ถ้ามันห่อได้อะโดนไปแล้ว
kyosuay เราอยาก เอาไงกับคอนเพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันถามว่าเขาผิดไหมเขาผิดแหละในเรื่องของการ
จริง
รับคำที่มันแบบ เหมือนประชาชนคนนั้นจงใจแบบบ่ายเบี่ยงอะเขาก็ผิดแหละแต่มันก็ ถ้าถามผมมันก็
ถ้าเป็นเคเคห่อประชาชนได้
เรื่องเล็กน้อยเรื่องมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเล่นกันจริงๆอะ
โดนไปแล้วจริงๆมันห่อประชาชนไม่ได้
กับคนนี้เราจะเอายังไงครับส่วนประชาชนผมว่าเคลียร์ไม่ยากหรอกเพราะว่าเขาเป็นประชาชน
คอนก็ ตีแทนดีเคได้ไหมครับ แบบว่าให้แบบ หรืออะไรเงี้ยหรือว่า ติดเรื่องมันก็ได้หรือว่าเรียกเงินก็ได้อะไรเงี้ยครับผมไม่รู้อะยังไงอะ
ตรงนี้ผมอยากให้เราเจรจาก่อนแต่เรื่องการ ตีก่อนตีหลังอันนี้ถ้าฝั่ง CON ไม่ยินยอมก็คือไม่ได้ครับ
ครับ CON ว่าไงครับ CON ว่าไง
ผมเล่นกับ DK ครับเล่นกับ DK
ครับ
ในเรื่องนี้เราอยากให้ติดก่อนไหมแต่ถ้าติดมูลค่ามันก็จะอาจจะสูงขึ้นกว่านี้นะ
ผมใช่ไหมครับถามผมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ถ้าเขาเลือกมาก็ติดไว้ก็ได้ครับ
อืมโอเคครับ
พระป่า กฐินมาอีกแล้วเหรอ
โอเคไว้พิจารณา
อันนี้กฐินซองแรกเลยป่ะเนี่ย
พอหมดเขาหมด protect หรือว่าเราจะยื่นเวลาให้เขาดี CON ก่อนหลังจบ story นี้เราอยากให้เวลาตัวเองกี่วันเอามาเล่นตรงนี้ต่อ
ไม่
หรือไม่งั้นเราก็เลือกเจรจาที่
มันต้องยินยอมทั้ง DK ทั้ง CON ไง
ใช้ให้เขาก็ได้นะ
ถึง DK ยอมให้เราตีก่อนแต่ CON ไม่ยอม แล้วก็จบ
ไปจ่ายค่าชดใช้ก็ได้
มันต้องเป็นเอกฉันท์อะมัน
อยู่ที่คอนเลยครับตรงนี้
หนึ่งหนึ่งไม่ได้
บอส
มันเป็นเสียง
ใช้ค่า
มันต้องเป็น
ค่าอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องที่
อันนี้คือ
นั่นแหละการรับคำ
จบแล้วคือมีเขาก็มี protect ต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
บังคับ protect
มันต้องยินยอมทั้ง K DK ทั้ง CON ว่าโอเคตีกับ kyosuay ก่อน
เท่าไหร่ครับ
มึงถามเสก
ลองต่อรองกันก่อนครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็แหละเรื่องตรงนี้มันคงไม่ได้เยอะอะไรหรอก ลองเสนอไปดูเลยครับ
ลองเสนอมาก็ได้ครับ
อยากได้ไม้ก่อนอย่าเพิ่ง ขอได้ไม้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตีกัน
ที่พอจะมองเหตุการณ์ออกไหมเอ่ยว่าทำไมเคสนี้ผมถึงตัดสินว่าเราผิด
airdrop ฟรีๆอ่ะอาทิตย์หน้า
อยากได้ไม้บวกห้าก่อนอย่าเพิ่งตี งงๆว่ะ
มาเข้ามาเข้ามา
ปวดหัวอะ
ไหน
เออไม่มาแต่มาจุ่มอยู่ในช่องดีว่ะ ดีเหมือนกัน
อืม
เกมเรามี
สวัสดีครับสภา
สวัสดีครับ
ไม่ครับมีอะไรครับ
เรา มีเรื่องอะไรกับฝั่ง kyosuay เอ่ยที่เกี่ยวข้องกับ CON เนี่ย
ไม่น่ามีนะครับ เพราะว่า ผมภาพไม่ตรง ผมก็เลยขอของซ่อมเขาเขาบอกว่าเขาขับถูกเลนผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยว เจอกันหน้าแลนก็ได้ครับเดี๋ยวเอาของซ่อมให้
ที่มันเป็นประเด็นคือ
เพราะว่าผมไม่มีกล่องซ่อมในตัวนะครับสภา
ที่มันเป็นประเด็นคืออะไรนะเราบอกว่าไอ้ซาโบเนี่ยเป็นอะไรกับเรานะ
อ๋อเขาชอบเรียกผมป้าครับแต่จริงๆไม่ได้เป็นพ่อลูกกันเลยครับ
อ้าว
แต่จริงๆก็คุยแหละครับก็เหมือนกับว่าก็เชิงว่าเป็นพ่อกันนั่นแหละครับแต่ว่า
อ้าว
ผมไม่ได้รับแบบเป็นทางการไง แล้วถามว่าเป็นพ่อไหมก็เป็นนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบ จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบรับอะครับเข้าใจไหม
คือยังไงครับอันนี้
ก็คือเขาขอเป็นลูกไงครับ แต่ผมก็ให้เขาเรียกแต่ว่าผมก็ไม่ได้รับไง ผมบอกว่าเรียกได้ครับเรียกปลาได้ แต่ไม่ได้รับ
ก็คือก็รู้จักกันแหละ
สภาว่าไงครับอันนี้
ไหนบอกว่าของผมไม่มีปัญหาเลยแล้วนี่ จะคุยกับทางคอนเองไม่ใช่เหรอครับ
แล้วก็สภาเขาอยากทราบเหตุการณ์ก็เลยอยากได้เจ้าตัวมาคุยครับ
โอเคครับก็นั่นนะครับตามนั้นนะครับตามที่ผมบอก
ครับ
ใช่เหรอวะ
ผมมองว่าน้องซาโบก็ไม่ได้โกหกผมก็ไม่ได้โกหกอ่ะ
ไอ้กวยไอ้นี่อะไรนะที่บอกเอากล่องให้ที่แลนด์นี่จริงไหมนะ
ไม่มันไม่มีคำว่าจะเอามาให้อ่ะแค่บอกว่าอยู่แก๊งไหน เขาบอก Kyosuay ครับเขาบอกโอเคเดี๋ยวคุยหน้าแลน ได้ยินว่าคุยหน้าแลนนะ
จริงไหมครับ
ผมไม่ได้พูดนะ
ถ้าเราพูดว่าอะไรเลย
ผมว่าเดี๋ยวเจอกันหน้าแลนก็ได้ครับ
แล้วไปหน้าแลนเราได้คืนกล่องเขาไหม
ก็จะคืนครับแต่เขาไม่เอา คุยแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรครับไป
ไม่ก็ต้องคุยมันก็คุยต้องนานนะครับถ้าจะคืน
ก็คุณบอกว่าอะไร
จะเจอ
ก็ไม่เห็นมานะครับผมก็ไปก็ไม่เจอคุณ
อะ ไม่เห็นมาอะไรนะ
ไม่เจอเหมือนกันครับผมไม่เจอคุณจริงๆครับ
ไม่เจอได้ไงผมอยู่หน้าแลนด์นะ
ผมก็ไม่รู้
เราก็คุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมไป คุณไปแลนด์ไหนอ่ะผมไปแลนด์ XD อ่ะ
เอ้า จะคืนกล่องถ้าจะคืนกล่องซ่อมทำไมไม่
ก็ผมไม่รู้เลยว่าคนอยู่แลนด์ไหนผมเพิ่งมาผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อครับ
ครับผมก็ตามนั้นแหละครับ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าเหมือนเพิ่งมาเจอซาโบเพิ่งมารู้จัก นะครับที่แลนด์อะ ที่พูดไว้อะครับพูดไม่ตรง
ผมบอกแล้วว่าผมเพิ่งมาเจอแต่ว่าผมเคยเจอที่อื่นมา 2-3 ครั้งเอง ผมก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
มันพูดว่า
ผมก็อธิบายให้คุณฟังไปแล้วนะผมก็คิดว่าคุณจะเข้าใจอ่ะ
มันพูดว่าติดรถไปด้วยเฉย
ผมก็ติดรถไปด้วยเฉย
ครับผม
ๆแบบเหมือนเพิ่งรู้จักวันนี้
ก็ตามนั้นแหละก็ ไปโดน
ก็ผมกับซาโบก็ไม่ได้โกหกอะไรเนี่ยผมก็พูดตามความจริงอ่ะ
เอา XD มาทำไมอ่ะ เอา XD มาทำไม
โอเคมัน อ่ะประเด็นแรก Kyosuay กับประชาชนคนนี้คือจบแล้วใช่ไหม ตรงนี้ เราจะไม่อะไรจากเขาใช่ไหม
ไม่อยากอะไรกับประชาชน
เรายังไม่พอใจตรงไหนของเขาอยู่
ปล่อยมันไปเถอะ
ไม่ผมก็เคลียร์กับคอนเลยเฟสแล้วครับ
ส่วนทีนี้พอฝั่ง CON พอผมได้ฟังมุมนี้มันก็ จุดไหนนะที่เราบอกว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับ คำตอบของ CON เลย
ก็ตอนแรกที่เขามาด้วยกันแหละครับ แล้วเขาก็เรียกถ่ายกล่องซ่อมผมก็ไม่ห้ามกัน แล้วก็ ผมเรียกมาคุยย้ำอีกทีว่า ไม่โกหกใช่ไหมเรื่อง พ่อลูกอะไรเงี้ย
ให้ไปถ่ายของซ่อมเขาอะ
ห้ามยังไงครับ ผมก็ห้ามไปแล้วนะ ผมพูดอยู่ถามคนหัวเขียวดูครับ ว่าผมได้พูดอะไรหรือเปล่า
บอกว่าป้าผิดบอกว่าป้าผิด คำเดียว
โอเคถ้า KyoSuay พอมันเป็นมุมนี้แล้วมัน หลักฐานมันไม่ชัดเจนเลยครับ
หึ
ไม่ชัดเจนว่าแบบ จุดไหนที่เราแบบไม่พอใจกันอะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่มันไม่ตรงกันหรือเปล่าของฝั่ง ในเคสนี้ผมว่าถ้าเรากับประชาชนไม่มีอะไรในเคสนี้ ทาง KyoSuay กับ CON ผมว่าผมคงให้เล่นไม่ได้ครับเรามี เรื่องอื่นไหม
อ่า
มีครับ
นั่นแหละครับ
มีสองเรื่องครับ เรื่องแรก CON บัฟตู้ไฟพี่อโลน เมื่อแต่เรื่องมันก็เกิดมาหลายวันแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เอาเรื่อง แล้วก็เรื่องที่สอง กิจจากกิจกรรมฟักทองอะครับ เหมือนกิจกรรมฟักทองจบแล้วแล้ว CON อะก็ตะโกนขึ้นมาว่าเหี้ยแทงกูเกือบตายแบบ
พี่ปะ
shouting เลย
โอเค
แล้วทีเนี้ยหนูอะอยู่ไกลเลยนะครับ
ลบ
หนูอะพอหนูขึ้นรถหนูก็พูดก็ถาม คนในแก๊งว่าทำไมเขาพูดจาไม่ดีเลย แล้วคนในแก๊งก็บอกแล้วพี่เขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวคุย แล้ว CON อะอยู่ข้างๆก็บอกครับครับ แบบทรง น้ำเสียงแบบปั่นเลยอะครับ
อืม โอเค โอเคครับด้วยเรื่องสองเรื่องนั้นนะ เดี๋ยวผมชี้แจงเป็นทีละประเด็นเลยก็แล้วกัน เรื่องตู้ไฟ มันไม่สามารถทำได้ครับตามกฎประเทศอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราสามารถ แจ้งทาง นายกได้เลยในเรื่องของการเอาผิดเขานะแต่ว่า เหตุการณ์ที่มาจากตู้ไฟหรือเหตุการณ์ที่มาจากฟักทองก็ดี ล้วนเป็นเหตุการณ์ที่มาจากกิจกรรมครับมัน
เออ
ยังไม่ได้เปิดให้เล่น
กิจกรรมจะเล่นไม่ได้ดิ
ณตอนนี้นะ
ครับแต่ตอนนั้นเหมือนซาโบก็อยู่นะครับที่ตู้ไฟแล้ว
จากกิจกรรม
ตอนนั้นเรามี protect อยู่ด้วยครับ
เรื่องนี้ผมค่อนข้างผมว่าผมจำได้แหละเรื่องการบัฟตรงนั้น เหมือนจะมีคนมาแจ้งสภาแล้วแหละ ด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นผมก็ได้บอกเขาไปแล้วแหละว่า ถ้าจะเราจะเอาผิดเขาอะก็ต้องทาง ticket แต่ว่าในเรื่องของการบัฟระหว่างมี protect ตรงนี้มันต้องเป็นหลักฐานตอนต้องเป็นเราอะที่ได้ยินตอนเขา ตอนเรายังไม่สลบอะแต่ตอนเขามาแจ้งผมอะเขาบอกว่า
อยากเล่นเฉยๆไม่ได้ที่เนี่ยมันต้องเหตุผลเยอะแยะไปหมด
เขาได้ยินหลังจาก ที่เขาสลบไปแล้วมันก็เลยใช้ไม่ได้ครับ หลักฐานตรงนั้น
ไม่คือเขาแทงปุ๊บแล้วก็โง่สัตว์ขึ้นมาเลยนะครับ ยังไม่ถึงพื้นเลย
ก็ยังไม่ได้สลบถูกไหม
ใช่ที่พี่เขาเล่าอะครับ
ครับ อันนี้จริงไหมครับคอน
ไม่คือแค่
อัน อันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะครับต้อง ไอ้เจ้าตัวที่เคยทำอ่ะมันออกแก๊งไปแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่
แต่ซาโบก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอตอนนั้น
คือ
เพราะว่าไอ้นั่นมันเลี้ยนอ่ะผมก็เลยจัดการออกไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่นะประเด็นคือ
ตอนทำมันอยู่ในแก๊งไงครับตอนทำ
ซาโบอยู่ครับ
ประเด็นอะ
มันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมครับ
แค่พูดว่าป๊าผิดคือ
ซาโบ
รอดเลยเหรอ
ก็คือเหมือนแบบ
แค่พูดว่าป๊าผิด
ก็ตามที่เขาเล่านั่นแหละว่า
ป๊าผิดนะคือรอดเลยเหรอ
แทงตายปุ๊บแล้วก็บัฟ
เนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องไป
ช่วยยืนยันให้ผมที
เอา เราต้องไปเล่นกับประชาชนเอง
ว่ามันเกิดช่วงไหนแล้วเป็นช่วงที่เขามี protect จริงไหม
กลายว่าเราต้องไปเล่นกับประชาชนเองเพราะประชาชนเป็นคนพูด แต่คอนอยู่ในรถ
โปรเทคเพิ่งหมดได้ 2วันปะ
ไม่สามารถทำอะไรได้
เมื่อวัน2 วัน
ใช่ protect หมดเมื่อวานตอนกลางคืนครับแต่เรื่องนี้มันเกิด
อืม
มาละ
เพราะผม จริงๆได้ยินมาอยู่แหละเรื่องเนี้ย ก็อย่างที่บอกว่าไงเป็นการบัฟ ก่อนที่เขาจะสลบถูกไหมถ้าพูดกันตามตรง
ตายแล้วเขาตายไปแล้ว แบบล้มลงไปแล้วตัวนอนลงไปแล้ว
มีประชาชนได้ยินครับ มีประชาชนได้ยินด้วยคือนึกสภาพเวลาคนบัฟแบบแทงปุ๊บแล้วบัฟออกไหมครับแบบแทงปุ๊บแล้วก็บัฟขึ้นมาเลยอะครับ
ขออนุญาตใส่ใจ
แทงได้ปุ๊บก็โง่สัตว์อย่างนี้เลย
อืม
ไม่ได้ว่าแบบว่าล้มไปนานแล้วเรามาบัฟนะครับ
ตัวนี้ผมว่าเรายอมรับคำดีกว่าไหมหรือว่าเราจะยืนยันว่า เรา ไม่ได้รับเอ่ย
มีหลักฐานไหมครับ
โอ้
มีประชาชนอยู่ในเหตุการณ์ครับ
ขอหลักฐานครับขอหลักฐาน
ขอหลักฐานนี่เหรอ
มันเป็นตู้ไฟไง ถ้ามันผิดจริงก็
คือไม่มีพวกผมไม่โกหกอยู่แล้วครับ
เอาหลักฐานแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมขอพูดแป๊บนึงนะครับ แต่เมื่อกี้คุณพูดเองไม่ใช่เหรอครับว่า ไอคนนั้นมันออกแกงไปแล้ว แสดงว่าคุณต้องยอมรับดิครับ ว่ามันคือการบัฟจริง เพราะคุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่าไอคนนั้นมันแหลมมันออกแกงไปแล้ว ถูกปะ
ผมไม่ได้บอกว่าเขาแหลมครับผมบอกว่าเขาเลี้ยน
นั่นแหละครับ ก็แสดงว่าต้องยอมรับดีว่าคนไหนก็มันออกแก๊งไปแล้ว แล้วคุณยอมรับทำไมเมื่อกี้ต้องมาขอหลักฐานอีกเหรอครับถ้าเรื่องเนี้ยถูกไหมครับสภา
ยอมรับไปแล้วว่าบัฟจริง
มันบัฟจริงครับแต่สุดท้ายมันเล่นไม่ได้แหละสุดท้าย สิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือโทษตามกฎสภาในเรื่องของ protect ที่เขาจะได้รับตรงนี้เพราะว่าตู้ไฟ ไม่ให้เล่นครับตามกฎประเทศเลย เราว่าตามนั้นแหละครับ มันมีการบัฟจริงใช่ไหมฝั่งคอนอันนี้ก็ บัฟจริงแหละเมื่อกี้เราก็บอกผมแล้วแหละว่าแดงตอนบัฟตอนเขาสลบไปแล้ว
ตู้ไฟมันด่ากันได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้นะครับ
กิจกรรมทุกอย่างตู้ไฟ airdrop
ด่าต้องรับผลที่ตามมาครับ
เป็นงาน
ไม่ไปถามอย่างนั้นนะครับ
แต่ไม่อยากด่านะครับ
ทำไมเขาไปเดินไปถามตรงๆงั้นเลยวะ
คอนเรือนครับบอสคอนเรือน
สรุปครับสรุปว่าไงครับคอน
อ๋อแล้วเหมือนหลังจากนั้นน่ะพี่เขาอะโทรไปหา ซาโบอีกทีนึงด้วยเรื่องแบบว่าตู้ไฟมันบัฟไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอก แล้วเขาบอกว่าตู้ไฟบัฟได้บัฟได้แล้วเขาบอกแน่ใจนะแน่ใจนะฝั่งคอนก็บอกแน่ใจไม่แจ้งเลย เรียกมาคุยที่แลนด์นะครับฝั่งคอนอะคนที่บัฟอะก็มาพูดบอกว่าอ๋อผมไม่ได้บัฟพี่ครับผมบัฟเพื่อนผมชื่อโบ บัฟซาโบครับอย่างเงี้ยครับ
ยากว่ะงงไปหมดละกู แค่จะตีกันนี่คือแบบโอ้โห คุยกันวันนี้ตีกันพรุ่งนี้อ่ะ คุยกันก็หมดลีละ นี่เมืองจะลีแล้วนี่ แค่คุยกันก็หมดลีแล้วผมอยากเดินออกจากตรงนี้บ่ ถ้าผมไม่โกนนี่ผมเดินออกไปแล้วนี่
ดับปะวะ
ไม่ดับไม่ดับ
เอาแบบ ไม่รู้อ่ะพูดจนเราแบบไม่ตีก็ได้วะไอ้เหี้ยกูอายเองอ่ะ กูยอมก็ได้วะกูไม่ตีก็ได้ พูดจนก็กูยอมเองก็ได้
อันเนี้ยจริงๆเราปล่อยผ่านไปแล้วครับเพราะว่า แบบไม่ได้อยากมีเรื่องอะครับ
ในเรื่องนี้นะครับ ต่อให้กฎประเทศมันบัฟได้ไม่บัฟได้แต่ การบัฟแก๊งที่มี protect มันคือกฎสภาครับ มันคนละส่วนกันนะ อันนี้ ผมโฟกัสแค่ เราได้บัฟเขาระหว่างมี protect อยู่ไหมนะอย่าเพิ่งลงประเด็นนะ
ไม่อันนี้หนูแค่จะโชว์ว่า เขาอะบัฟจริง ๆ ครับ
แต่ผมว่าเราก็พูดเองมาแล้วแหละ เรื่องบัฟ เอาเป็นว่า เคสนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จบด้วยการเดี๋ยวผมปรับจัดการเขาให้แหละ
มันไม่มีการต่อ story จากฝั่งนู้นอะเข้าใจไหม
ปรับล้านหนึ่งนะครับ
พูดอะไรไปฝั่งนู้นแม่งเงียบกลายเป็นว่าเราแบบไอ้เหี้ย
โอเคไหม
ครับ
กูดูแบบผิดไปเลยอะ
แล้วก็เรื่องทั้งหมดมัน
กลายเป็นว่าเราดูเรื่องมากอะ
ยังเล่นได้เลยนะณตอนนี้
เอาง่ายๆ เราดูเรื่องมากจัด
จัดก่อนนะครับ รอเรามีเหตุการณ์ที่มัน สามมูลที่สามารถเล่นได้จริงๆลองมายื่นผมดูแต่ผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งโอเคไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แยกย้ายได้เลยครับ แล้วก็คอนเดี๋ยวอยู่คนหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับทั้งสองฝั่งเลย
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับสภา เชียงหวานเจี๊ยบโมยงหวานเจี๊ยบโมยง โอ้ยปอนเพื่อน
รั่วจริง
ปอนเพื่อนหวานเจี๊ยบ ปอนอยู่ไหนวะปอนเพื่อนโอ้โหไอ้ดีหวานเจี๊ยบโมเย
เมื่อกี้เสียงใครวะ
เอาชิบหายแล้ว
ไหน
รถหายหมดเลย
ลบ
มาโคเบิกรถสิ
เบิกเอา
สวัสดีครับ
ไม่ได้ตัดสิน
เออมันกลายเป็นว่าเรามีเรื่องกับประชาชน
แต่เรารู้อยู่แล้วมีประชาชนไปเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเวลาฟาร์มครับตี
เอาง่ายคือเรารู้อย่างใจว่าไอ้ที่นี่ไว้ใจไม่ได้นั่นแหละพี่
แต่เขาอยู่ทุกเหตุการณ์
ได้ยินข่าวมา
น้องคนเนี้ยน้อง
เจนี่ไว้ใจไม่ได้
เขาเป็นผู้เก็บเกี่ยวหรือเปล่า
กำลังซีเรียสก่อนนี่นั่นแหละ
แต่ก็คุยดีนะครับเอาจริงๆหมายถึงว่าถ้าตอนคุยอ่ะ
แต่เพราะเรา
ผมว่าน่าจะหลายทางเกินไปอ่ะ
เพราะบอกเราไม่เอาเรื่องเลยกับประชาชนเปล่า แต่จะคุยกับคอน
ฮัลโหลครับ
คุยกับคอนคอนมันก็แค่
ปล่อยปล่อย
เช่ารถเลยครับเช่ารถเลย
แล้วค่ะ
รถแรงครับเผื่อจะมี story มีใช่ไหมครับ ไม่มีใช่ไหม
ครับ
ครับมีอะไรครับมีอะไร
ผมมาถามเช่ารถ
เช่า รถเฉยๆครับ
อ๋อโอเคครับนึกว่ามีอะไร
ครับผมไม่มีอะไรครับ
คืออะไรครับ มีอะไรคืออะไร
อะไรอะไรครับ มีก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
มีอะไร อันนี้คือมีอะไร
ก็ถามว่ามีอะไรอ่ะคุณถามว่ามีอะไร
ไม่อันนี้คืออะไรเนี่ยมาถามผมมีอะไร ไม่อันนี้คืออะไร อันนี้คุณเอาเรื่องอะไรมาเนี่ย
ไม่ เห็นมาด้วยกันไม่ใช่เหรอแล้วมาปั่นผมหรือเปล่าเนี่ย
ปั่นอะไรผมมาถามเช่ารถ อันนี้คุณเป็นอะไรเนี่ย เอามีอาการอะไร
เห็น XD ไม่ใช่เหรอ
ผมเราไม่แยกย้ายอะ
XD จะเอาหรือเปล่าวะ
ผมมาหาว่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เช่ารถ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มาถามผม
คิดว่ามาปั่นผมไง
เดี๋ยวจะเชื่อเว้ย
กูมี
มันรั่วอะไรวะ
เสียงใครเสียงใครแยกไม่ออกเลยอะ